วันนี้วันที่ 16 มีนาคม 2565 ขณะนี้ก็เป็นพิธีที่พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ งานวางศิลาฤกษ์อุโบสถที่วัดบุละกอ ตำบลขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา
คณะกรรมการ ลูกหลานที่รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายของเจ้าของจะย่างจะเดินมันก็คล่อง ก็กรุณาช่วยวิ่งหาที่วางเทียนนะครับ ประจำบาตรน้ำมนต์นะครับ ก็
ธูปอะไรครับ คุณเท้า ธูปง่ายดี ไม่ต้องวิ่งเนี่ย
ธูปง่ายดี